เธอลองมองดูทางข้างหน้าไหม
ไปเรื่อยๆนะครับ
มันดูไกลจะไปไม่ถึงสักที เหมือนความรักที่บางวันก็ดูริบหรี่
วัยเจ็ดสิบนะครับอาจารย์เจเดชและ
ต้องใช้แรงที่ม
อาจารย์วิลาวันนะฮะช่วยกันนะครับ
ีพิสูจน์มันไป
คนหนึ่งไม่ไหวคนหนึ่งก็ช่วยดันแล้วนะครับ แข็งแรงมาก
เขาบอกว่ารักคือการเดินทางไกลๆต้องมีใครสักคนที่พร้อมจะไปกับเราเตรียมจักรยานคันเก่งกับหัวใจที่ไม่เหงาไป
เจ็ดสิบสองปีแล้ว ภาพนี้เป็นภาพที่ สวยงามมาก ใน เนื่องในวันนะครับเนื่องในวัน
พิสูจน์คำว่าเรา บนยอดเขาด้วยกัน
วาเลนไทน์วันแห่งความรักนะ
ดีไหมไปบ้านปันฮักบอกรักวาเลนไทน์ให้ภูพานน้อยเป็นพยานว่าฉันรักเธอแค่ไหน
คู่รัก ประคองกัน ไปเข้าเส้นชัย
ทางจะชันแค่ไหนไม่กลัวถ้าเธอหนาวฉันพร้อมกอดไว้
คนจะรักกันไม่รักกันจะดูตรงนี้
ให้อุ่นจากใจละลายหมอกหนาสิบสี่ถึงสิบห้ากุมภาพันธ์มาเป็นเขาสัญชัยที่หัวใจฉันที
ตอนนี้ ตอนที่ ตอนที่เราจะหมดแล้ว จะ ช่วยเหลือกันหรือเปล่า <laughs> ไอ้ที่รักกันจริงนะไม่ยอมแพ้กันนะ
ความรักก็เหมือนตอนปั่นขึ้นเนินอาจต้องเผชิญกับแรงต้านทานมากมายแต่พอถึงตอนลงเนินในลมปะทะร่างกายเหมือนตอนที่เราสุขใจยิ้มให้กันได้ทุกที
ไม่ยอมแพ้ครับไม่ยอม อาจารย์วิลาวันไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแต่กัดฟันนะครับกัดฟันไป
ที่หนองบัวลำพูวิวสวยกว่าที่ใดยิ่งมีเธอข้างกายอะไรก็ดูเข้าทีเตรียมจักรยานคันเก่งกับหัวใจดวงนี้ไปพิสูจน์คำว่ารักบนยอดเขาด้วยกัน
อีกนิดเดียวจะถึงเส้นชัยแล้ว วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะเราได้เห็นภาพแบบนี้รู้สึก ชื่นใจมากเลย
อีกที
เราจะแก่ไปด้วยกัน
<laughs> เรา
ไป
เราจะแก่ไปด้วยกัน
จะแก่ไปด้วยกันครับ
บอกรักวาเลนไทน์
เออ
วันนี้เป็นวันแห่งความรักนะครับ
ดูแลกัน ดูแลกัน
ดูแลกันนะครับ
ฉันรักเธอแค่ไหน
ตลอดเส้นทาง
ตลอดเส้นทาง
ตลอดเส้นทางจนถึง
ทางจะชันแค่ไหนไม่กลัวถ้าเธอหนาว
จุดหมายปลายทาง
จุดถึงปลายทาง
ฉันพร้อมกอดไว้
ที่ทุกคนรอคอย
ให้อุ่นจากใจ
ครับ
ต้อง
ละลายหมอกหนาสิบสี่ถึงสิบห้า
ปั่นให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึงด้วย
เข้ากันโย
กุมภาพันธ์ มาบันเข้าเส้นชัยที่หัวใจฉันที
ได้โย เย้
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านี้จะเป็นปีที่พิเศษกว่าใคร
อีกนิดอีกนิดนึง
แค่มีสองล้อกับสองเราและดาวเต็มฟ้าบอกอุ่นกว่าเสื้อกันหนาวก็คืออ้อมแขนที่เธอส่งมาสัญญานะว่าจะปั่นเคียงข้างกันตลอดไป
มากเลยครับ
ไปงานปั่นปันฮักบอกวาเลนไทน์ให้ภูพานน้อยเป็นพยานว่าฉันรักเธอแค่
ปกติในหัวมีแต่มาวิ่งใช่ไหม
ไหน
เส้นนี้เคยได้มาวิ่งไหม
ทางจะชันแค่ไหนไม่กลัวถ้าเธอหนาวฉันพร้อมกอดไว้ ให้อุ่นจากใจละลายหมอกหนาสิบสี่ถึงสิบห้ากุมภาพันธ์เจอกันที่หนอ้งบัวลำพู
เอ้ ย เอ้ย ไอ หัวใจหัวใจหน่อย
ปั่นปันหากให้รักหมุนวนรอบตัวเธอ
หัวใจเออ
บอกรักวาเลนไทน์
จากไหนครับพี่
ที่ภูพานน้อยของเรา
บุรีรัมย์
ทรหดมากเลยไปลาวก็ไม่ทรหดค่ะ เขาเองก็ไม่ค่อยรู้ อันนี้ก็
เอ่อเราพยายามออกแบบไม่ให้มันปั่นไม่ให้ปั่นเร็วนะครับ ปั่นไปอย่างนี้ครับท่องเที่ยวเน้นท่องเที่ยว
ปีสองพันห้าร้อย
เน้นได้ภาพเน้นได้แชร์ แล้วก็
เก้า
มาหนองบัวลำภูก็ได้เที่ยวทั้งหมดเลย
ค่ะปีหน้ามาอีกนะค่ะมาเยอะมากค่ะ
จะเป็นปีที่พิเศษกว่าใคร
ครับ
แค่มีสองล้อกับสองเราและดาวเต็มฟ้าบอกอุ่นกว่าเสื้อกันหนาวก็คืออ้อมแขนที่เธอส่งมาสัญญานะว่าจะปั่นเคียงข้างกันตลอดไป
จากบุรีรัมย์นะครับ ครับขอบคุณครับ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไปงานปั่นปันฮักบอกวาเลนไทน์ให้ภูพานน้อยเป็นพยานว่าฉันรักเธอแค่ไหน
หวานครับหวาน
ทางจะชันแค่ไหนไม่กลัวถ้าเธอหนาวฉันพร้อมกอดไว้ ให้อุ่นจากใจละลายหมอกหนาสิบสี่ถึงสิบห้ากุมภาพันธ์เจอกันที่หนองบัวลำภู ปั่นปันฮักให้รักหมุนวนรอบตัวเธอ